หนึ่งวิธีทำลายความกลัวให้หายขาดตลอดชีพ ใครที่เอาวิธีนี้ไปทำนะครับ ไม่ว่าเป้าหมายคุณคืออะไร คุณจะสามารถทำมันได้ทุกเป้าหมาย และชีวิตคุณจะรู้จักแต่คำว่าขาขึ้นขาขึ้นและก็ขาขึ้น หลายๆ คนคงไม่รู้นะครับว่าความกลัวคือของหวานของความล้มเหลว ความกลัวมันคือศัตรูตัวฉกาจของความสำเร็จ ความกลัวเป็นตัวที่ฉุดรั้งและหยุดการลงมือทำของคุณ ความกลัวทำให้ความแข็งแรงของเราลดน้อยลงทำให้เราป่วยง่าย ร่างกายปั่นป่วน และความกลัวทำให้คุณไม่กล้าพูดในสิ่งที่คุณต้องการจะพูด ความกลัวทำให้คุณไม่กล้าทำในสิ่งที่เป็นความฝันของคุณ ความกลัวทุกชนิดนะครับ มันเป็นเหมือนเชื้อโรคที่แบบเชื้อโรคติดต่อ มันเหมือนกับเราติดโควิดอย่างเงี้ย โควิดรักษาหายได้ ความกลัวก็รักษาหายได้เช่นกัน และคุณต้องเข้าใจไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับว่าการที่คนคนหนึ่งอ่ะมีความมั่นใจ พูดคล่องจังเลย ดูไม่กลัวอะไรเลย นั่นเกิดจากความฝึกฝนทั้งสิ้นครับ ฉะนั้นคุณก็สามารถฝึกฝนได้ ไม่มีใครที่เกิดมาพร้อมกับความมั่นใจ คนสำเร็จทุกคนล้วนเกิดจากการฝึกฝน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมัยก่อนนะครับ คุณรู้ไหมครับว่าทหารเนี่ยเขาจะมีการฝึกอย่างหนึ่งครับนั่นก็คือการกระโดดน้ำจากที่สูงมากๆ และน้ำเนี่ยก็ลึกมากๆ พฤติกรรมของทหารส่วนใหญ่บางคนขาสั่น บางคนเหงื่อออก ก็คนมันกลัว แต่สิ่งที่ทำลายความกลัวนั้นจนหมดสิ้น คุณรู้ไหมครับว่าเขาทำยังไง สิ่งที่เขาทำให้ความกลัวหมดไปก็คือ เขาก็แค่กระโดดมันลงไป บางคนอาจจะถูกผลัก บางคนอาจจะแบบพลัดตกลงไป แต่ทุกครั้งที่กระโดดลงไป ความกลัวจะลดลง คีย์สำคัญก็คือ ความกลัวจะหายไปต่อเมื่อคุณกระโดดลงไปมากกว่าหนึ่งครั้ง ยิ่งคุณกระโดดมากเท่าไหร่ ความกลัวมันก็จะยิ่งลดลง จนสุดท้ายคุณจะไม่กลัวการกระโดดน้ำอีกเลย นี่คือสิ่งที่คุณสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับทุกเป้าหมายของคุณ มันเหมือนโลกออนไลน์เลยนะครับ หลายๆ คนกลัวไม่กล้าลงมือทำวอยก็เคยผ่านจุดนั้นมาแล้ว แล้ววอยใช้วิธีเดียวกันกับที่ทหารเขาทำนั่นก็คือทำมากกว่าหนึ่งครั้ง กลัวคนไม่ดูใช่ไหมกลัวไลฟ์สดแล้วคนไม่ดู กลัวไม่มีผู้ติดตาม กลัวไม่มียอดวิว ผ่านจุดนั้นมาหมดแล้วครับวอยก็เอาตัวเองลงมาเล่นกับมันทุกวันทุกวัน จนตอนนี้ไม่มีความกลัวเกิดขึ้น และมี key แพงอีกหนึ่งอย่างที่วอยจะฝากทุกคนก็คือ จุดผิดพลาดมหันต์ที่มือใหม่ออนไลน์หลาย ๆ คนมักทำก็คือโฟกัสแต่ผลลัพธ์โฟกัสแต่ยอดวิวโฟกัสแต่ยอดไลค์โฟกัสแต่ยอดผู้ติดตาม คาดหวังแต่ว่าฉันอยากจะมีผู้ติดตาม หกแสน คนจังเลย ฉันอยากจะมียอดวิวหลักล้านเหลือเกิน แต่ไม่เคยมีใครโฟกัสที่การลงมือทำเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่เคยมีใครขอบคุณผู้ติดตามหลักสิบ ไม่เคยมีใครขอบคุณยอดวิวหลักสิบเลย มัวแต่ไปโฟกัสที่แบบว่าจะมียอดวิวหลักล้านผู้ติดตาม หกแสน คน พอโฟกัสแบบนั้นนะครับ คุณก็เกิดความท้อ พอท้อแล้วก็หยุดทำเลยเลิกทำไปเลย แล้วก็บอกว่าออนไลน์มันยาก ทั้งๆที่คุณยังไม่ได้โฟกัสกระบวนการไม่ได้โฟกัสนิสัยของความสำเร็จ ไม่ได้โฟกัสที่การลงมือทำในทุกๆวันนะแล้วบอกว่าออนไลน์มันยาก จริงๆมันไม่ได้ยากครับ คุณแค่โฟกัสผิดจุดเท่านั้นเอง สุดท้ายที่วายจะฝากไว้ครับ ลงมือทำทั้งๆที่กลัว และความกลัวจะค่อยๆ ลดลงและหายไปในที่ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณอย่าโฟกัสที่ผลลัพธ์ แต่จงโฟกัสนิสัยที่จะนำไปสู่ผลลัพธ์ต่างหาก คลิปนี้คีย์แพงมหาศาล คุณควรจะต้องรีบแชร์ไปโดยด่วนนะครับ อย่าลืมนะครับทำทั้งๆที่กลัว และชีวิตคุณจะมีแต่ขาขึ้นตลอดกาล